Samsung Galaxy S24 FE อาจจะเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้นะครับ ล่าสุดมีซัพพลายเออร์เริ่มผลิตชิ้นส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที
This is Samsung S23.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Samsung Galaxy S23 FE ได้มีการเปิดตัวไปในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดในปีนี้เนี่ยก็ถึงคิวของ Samsung Galaxy S24 FE เพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นด้วย ซึ่งจะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้ไปถึงในช่วงปลายปีครับ The Eric นะครับสำนักงานข่าวในเกาหลีใต้ได้มีการพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S24 FE ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงฤดูร้อนนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมในต่างประเทศนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Samsung นะครับในเกาหลีใต้ได้มีการ pre-order ในส่วนของชิ้นส่วนหน้าจอนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือเจ้า Samsung Galaxy S24 FE เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับซึ่งจะมีอีเวนต์เปิดตัวในงาน Unpack ช่วงกลางปีนี่แหละคิดว่าจะมาพร้อมกับตัว Samsung Galaxy Z Fold 6 Z Flip 6 Galaxy Ring Galaxy Watch 7 นะครับแล้วก็ Galaxy S24 FE นะครับในงานอีเวนต์ใหญ่ที่จัดขึ้นนั่นเอง ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ในส่วนของดีไซน์แล้วก็สเปคในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการระบุอย่างชัดเจนเอาเอ๊ะจะเป็นยังไงนะสเปคเบอร์ไหนนะยังไม่มีการระบุนะครับแต่ไว้ถ้ามี เนี่ยเราจะรีบทยอยอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งเลยสำหรับแฟนๆ Samsung Galaxy S24 FE ไหนใครกำลังรอโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อยู่เม้นบอกเราใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย